ก็กราบสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาบอกอันนี้นะไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรเหมือนกันนะครับไอตัวสำรองเนี่ย เพื่อนๆสังเกตไหม นะครับไอเครื่องหมายเนี่ย ไอ bookmark เนี่ย แปลเป็นภาษาไทยว่าที่คั่นหนังสือใช่ไหมเพื่อนๆงงไหมว่ามันมีไว้ทำอะไรนะครับ นะผมก็เพิ่งเข้าใจนี่แหละถ้าใครรู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ ไอเครื่องหมายนี้นะครับเพื่อนๆก็คือ เรากดตัวที่เราคิดว่าเราจะเล่นบ่อยๆ จะพูดยังไงดี เดี๋ยวผมทำให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วกันนะครับ ผมทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะ นะครับอันนี้คือตัวสำรองของเราใช่ไหมมันมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เวลาเราจะเปลี่ยนตัวเนี่ยเราต้องเลื่อนหาใช่ไหม นะครับ ผมมีวิธีง่ายๆก็คือการกดแบบนั้นแหละ ตัวไหนที่ผมเล่นบ่อยๆนะ เควินเดอะบอยกดเข้าไปปุ๊บนะครับ มีใครอีกอเล็กซานโนไม่ค่อยได้เล่น เอาตัวที่สำคัญสำคัญที่ผมคิดว่าผมเล่นบ่อยๆนะ เอาเฮลิเคนแล้วกันนะครับกดเข้าไป ซาลิบานี่ขอดูค่าพลังหน่อยดิ ค่าพลังก็น่าจะเฟี้ยวอยู่นะซาลิบา อ้าวกดซาลิบาไปอีกหนึ่งตัวปุ๊บนะครับ เอาตัวที่เพื่อนๆคิดว่าเพื่อนๆเล่นบ่อยๆอ่ะนะครับ ซาก้าตอนนี้มัน85หรือ84วะ มิโลกดไปก่อน นะครับ ตัวไหนอีก ตัวไหนที่คิดว่าเล่นบ่อยๆดอนนารุม่าแล้วกัน นะครับ เอาตำนานซะอีกหนึ่งตัวนะครับ นะครับ ผมได้กด bookmark เขาเรียกว่า mark หรือเปล่าไม่รู้นะ กด book แล้วกันนะครับผมกดไว้เรียบร้อยแล้วเนาะนะครับ มาดูครับวิธีหานักเตะ ที่เราต้องการนะกดด้านล่างครับข้างๆดาวนะกดไปปั๊บนี่ นะครับนักเตะเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนได้เลยเพื่อนๆไม่ต้องไปเลื่อนหาให้ยุ่งยากนะถ้าเพื่อนๆหาแบบเนี้ย มันยุ่งยากนะครับ หรือว่าจะกดหาตำแหน่งอย่างเงี้ย บางทีมันก็ยุ่งยากเนาะนะครับ นี่ นะครับ นี่นะ หลายคนก็อาจจะรู้แล้วหลายคนก็อาจจะยังไม่รู้นะครับก็ ถามว่ามันสำคัญไหมมันก็ไม่ได้สำคัญอะไรขนาดนั้นหรอกนะครับแต่ว่ามันมีให้ใช้เนี่ยเราก็ใช้ไปเถอะนะครับ นะเลือกตัวสำคัญสำคัญที่เราคิดว่า เราเล่นบ่อยๆนะครับแล้วหาตัวง่ายๆเนี่ยนะครับให้กดแบบนี้ก็ได้นะครับ ตัวนี้โอเค ผมก็งงตั้งนานว่ามันมีไว้ทำไมวะ <laughs> ก็หายข้อสงสัยแล้วเนาะเพื่อนๆเนาะว่าไอ้ bookmark เนี่ยมันมีไว้ทำไมนะครับนะคลิปนี้ก็มาไขคำตอบให้แล้วนะครับ โอเคครับพรุ่งนี้เดี๋ยวเจอกันไลฟ์สดตอนกลางวันนะครับใครว่างก็มาเล่นด้วยกันได้นะครับใครอยากโดนผมยิงก็มาเล่นด้วยกันได้ครับโอเคครับคลิปนี้ก็ขอขี้โม้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ